เริ่มโลกใหม่ เย้ บายโถโอเคแมปสร้างโดยใครก็ไม่รู้ โอเคแต่ ฮะ ภาษาอะไรนี่ โอเค โอเค เฮ้ย original อะไรเนี่ย เหมือนจะเป็น tutorial <laughs> แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนี่ อันนี้อ่ะ อ๋อ เป็นเครดิต ช่อง YouTube Instagram โอเค ชื่อเดียวกันหมดเลย นี่ไม่มีแล้ว กล่องฟรี โอเค เฮ้ย อ๋อ อ๋อ ลิงก์ช่อง แต่มันกดทำไมครับไม่ได้ อ๋อ นึกว่ามีคนวาง เฮ้ย ฟังข้าว โอ้ยสะอึก โอ้ย โอ้ย อ้าว อ๋อไม้ นึกว่าหิน ต่อไป ตัวครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ โอเค ทำไมมันแคบจัง โอ้ดินไม่พออีก อีกนิดนึง โอ้ตกใจหมดเลย โอ้ย ไอไก่น้อย ฮะ อ๋อ น้ำตาล ใจหมดเลย เหมือนว่าวันบอกไว้ที่นี้น่าจะดีกว่า เฮ้ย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 จอร์ดี้ ตั้งชื่อให้มันว่าจอร์ดี้ด้วยกัน <laughs> ตั้งชื่อให้ไก่นี่ จอร์ดี้ นายคือจอร์ดี้ เฮ้ย อ๋อ บล็อกกระดูก โอ้ย ขุดยากจังเลย ต้องใช้ pickaxe แน่เลย ไม่รู้ pickaxe มันจะขุดได้หรือเปล่านะ จอร์ดี้นายจะไปไหนน่ะ ระวังตกโลกตายนะ โอ้ย อ๋อ วัวเห็ด อุ้ย อาหารไม่จำกัด ไร้ขีดจำกัดเลย ของดี ไม่ นี่ ฮ่าฮ่า อ๋อ ไม่ดูดด้วย อุ้ย คุณภาพดี เอ้ย ระวัง เดี๋ยวตกโลก ระวังเพื่อน เฮ้เฮ้ ทำอะไรหน่อย นายจะไปไหน เอ้า จอร์ดี้ โอเค จอร์ดี้แถวนี้ <laughs> ทิ้งก็หาย แป๊บนึง เดี๋ยวขยายเกาะให้ แป๊บนึง รอก่อน เฮ้ย เอาสัก20บล็อกละกัน เฮ้ย ใช้มือขุดละกัน ไม่มี <laughs> ขี้เกียจทำขวาน นี่มัน <laughs> ไม้ไม่ใช่หิน ขุดไป ขุดไป ถอนหายใจ ช่างเถอะ ไม่ฆ่าทิ้งหรอก ถ้าฆ่าทิ้งเดี๋ยวอาหารหมด เฮ้ย อุ้ยปุ๋ย ได้ปุ๋ย โอ้ย อู้ เจ้าของแบบเขาใจดีเลย ใจดี ใจดีเหมือนกันนะเนี่ย เจ้าของแบบเนี่ย เฮ้ย ทำยังไง มันแบบ เฮ้ย นี่ไง ทำได้แค่ตอนแรกอะ เดี๋ยวหลังๆก็ทำไม่ได้ละ กล่องฟรี แป๊บหนึ่ง ควรจะมีบล็อกรองข้างล่างนั่นแหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยขุด เชอดี้เรามองฉันทำไมอ่ะ เรามองฉันแบบนั้นทำไมเชอดี้ โอ้โหเกมหน้าตาหวานมากเลยไม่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  เอาเลย20บล็อกแล้ว เอา30บล็อกไปเลย ขุด เย่ แล้วก็บล็อกดิน บล็อกดินเริ่มแพร่เชื้อแล้วโอเคปล่อยให้มันแพร่เชื้อไป อันนี้มาวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ วางต่อ เดี๋ยว มันสมดุลสมมาตร โอ้ย แล้วก็ตรงนี้ แปลกนะเนี่ย เอาไม่ใช่ไม่แปลกว่ะ ไอ้ เย่ อุ้ยยังงั้นเหรอ เดี๋ยวนะมันอันไหนกันแน่ตรงนี้ โอเคเกือบตกโลก โอเค เขาให้กล่องเอามา2กล่อง เฮ้ยอย่าไปทำเรื่องนั้นน่ะวัวนม โอ้ยวัวเห็ด ตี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  ดีดีดีเนี่ยเฮีย นี่ใส่เข้าไปเหมือนสมุดเอนชาร์แต่มันไม่ใช่ มันเป็นแค่การหลอกลวง เดี๋ยวทีเดียว เพลงนี้โลดิ บล็อกไหนเนี่ย อันหนึ่ง โอเค เฮ้ยหมู เฮ้ยหลบไปหลบไป เดี๋ยวโดน pickaxe ฟาดนะ เฮ้ยแก เย่ เดี๋ยวค่อยถอนขนมัน เอ้ย แตงโม เอ้ย เดี๋ยวนะ มันมีเกาะข้างๆมันอะโอเค ไม่มี เนี่ย one block มันไม่ควรมีเกาะข้างๆ เพราะมันไม่ใช่สกายบล็อก เฮ้ย เอ้ย ออกไข่เหรอเนี่ย โอ้นะไก่ออกไข่ โอ้ ว้าว ไก่ตัวที่สอง โอ้ มันเริ่มจะกลายเป็นสวนสัตว์แล้วเนี่ย หลบไป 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 ถ้าอยากกินหญ้าก็ไปกิน แต่มีแค่นี้เหลือหญ้า เอ้ย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ วัวตัวที่สอง หลบไป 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 เอ้ย ทำไรอ่ะ อยากกินหญ้าหรือไงเนี่ย เมื่อไหร่เหล็กจะมาเนี่ย เดี๋ยว <laughs> เอา pickaxe ขุดไม้ มันต้องเอาขวานตัด แต่ตอนนี้ไม่มีขวาน ทำอะไรก็ได้ ขี้เกียจ <laughs> ไม่ทำ ทำไรอ่ะ ทำอะไรน่ะ มองทำไมอ่ะ มองทำไมอ่ะ มองฉันแบบนั้นเฮ้ย เฮ้ย ทำไมไอ้พวกนี้มันชอบขวางจังเลยเนี่ย หลบไป หลบไป เอาจะผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์ยังไงที่ไม่มีอะไรกระตุ้นแล้วเนี่ย ไม่ เกือบตกแล้วนะ ไม่ได้เลย หลบไป หลบไป ห่วยห่วยห่วย หลบไป เดี๋ยวตกแม่ <laughs> ขุดไปเรื่อยๆไม่ต้องสนอะไร โอ้ย ไม่ ไม่ เจ็บนิดๆนะ แบบนี้แหละดีแล้ว สัตว์จะได้ไม่รก เดี๋ยว ไอ้ไก่มันบินใช่ไหมน่ะ โอ้ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวก็ตกนะ เราไป เดี๋ยวได้เจ็บนิดๆนะ เจ็บนิดๆครับ เดี๋ยวนะไก่มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้เดี๋ยว โอเคคิดว่ามันบินขึ้นมานี่ไงหิน ไม่นี่มันไม่ใช่หินนี่มันไม้ ไปเรื่อยๆเอาชีวิตรอดแบบแนวโซโล่นี่ ยังไม่จบ EP ต่อไปไปดิเฮ้ย ปุ๋ย เย่ นี่ไง วิธีทำ แล้วกล่องฟรีอีกหนึ่งกล่อง สงสัยนี่ ถ้าเกิดว่า เอากล่องถ้าย่อแล้วเอากล่องออก จ้างเถอะ เอาเป็นว่าเก็บของไปอีกนิดนึง ปุ๋ย ต้นไม้โอ้ยความจริงมันเอาปุ๋ยไปปลูกต้นไม้ได้นะเนี่ย ฉันไม่ทำเฉยๆตึงเตียวเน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 ียว แล้วก็ขุดไม้ต่อ โอ้โหว้าวว้าวดินนะไม่เจอบล็อกหินเลยสักครั้ง เมื่อไหร่มันจะเปลี่ยน stage เนี่ย ไอ้แตงโม เย้ แตงโม มี เจอแต่ดินดิน อะไรเนี่ย โอ้ ไม่รู้ทำไมอยากให้มันมีบล็อกรองข้างล่างสักหน่อยนี่ ทำยังไงเนี่ยให้มันมีบล็อกรองข้างล่าง เย้ เล่นแบบเอาชีวิตรอดจริงๆไม่มีการแปลงร่างเป็นโหมดพระเจ้าอะไรนั้น ขี้เกียจแปลงร่าง หน่อยให้แปลงร่างมันก็ไม่ทันอะ ตายก่อน <laughs> โอ้ย อะไรอ่ะทำอะไรของนายอ่ะ อย่าดันกันมาก เดี๋ยวจะตกโลกนะเฮ้ย ทำไมไก่นายไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ สงสัยนี่เค้กมันทำยังไง อ๋อ มันใช้น้ำตาลแล้วก็ไข่ อันนี้มันเมล็ดโกโก้ <laughs> ไม่ใช่ดิมันคือเมล็ดแตงโม <laughs> กันเธอตาคล้ายกัน ขุดไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่จะเจอหิน แฟนทอมจะเกิดก่อนไหมเนี่ย โอเค อยากตัดขนน่ะแต่ไม่มีเหล็ก หลบไปหลบไป เอ้ย ไอ้สัตว์ พวกนี้
เฮ้ย
อะไร
ยี่พูดอะไร
ก็นึกว่าสัตว์ไง โอ้ย ไม่ มันดัน